Buck Marksman ครับ มีด Tactical ใหม่จาก Buck นะฮะ เป็นมีดที่ผมใช้งานทุกวันนะครับ ตอนนี้ โครงเขาเป็นอลูมิเนียมครับ แข็งแรงนะฮะ หนา แข็งแรง น้ำหนักเบา ใบนะครับ เป็น Stainless Steel 154 cm หนาประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะครับ coating ด้วยไทเทเนียม แล้วก็อบชุบโดยพอบอสนะครับ เจ้าพ่ออบชุบสำหรับคนที่ ศึกษาเรื่องมีดก็จะทราบดีนะฮะ เล่มนี้มีความพิเศษตรงที่ระบบล็อกของเขาครับ หน้าตาแปลกๆฮะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น ระบบล็อกนี้มีชื่อว่า SLS หรือว่า Strong Lock System เป็นการพัฒนาร่วมกับ G&G Hawks นะฮะ ตัวคลิปนะครับ เป็นคลิปสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าระบบการล็อกของเขาทำงานยังไง เป็นมีดที่เปิดปิดได้เร็วมากนะครับ เพียงแค่สะกิดนะครับ เร็วมาก การที่มันเร็วเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็น ball bearing นะในจังหวะที่เขาหลุดออกมาเนี่ย เรียกว่าลื่นปื๊ดเลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานแรกๆนะครับ แนะนำให้เปิดปิดด้วย2มือก่อนนะครับ เปิด ปิด ดัน แล้วก็ปิดนะครับแต่สำหรับคนที่คล่องแล้วครับ มือเดียวครับ เป็นมือที่เปิดปิดได้รวดเร็วมาก เป็นมีดที่น่าใช้ครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจที่สูงมากนะครับ Buck Marksman ครับ